วันนี้ช่วงเช้าพลเอกพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ณ เรือนจำจังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง ซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ราย การดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขัง เช่นการคัดกรองวัณโรคด้วยรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอลพระราชทาน ทั้งนี้โรงพยาบาลตรังซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย เข้าไปให้บริการในเรือนจำ ด้านทันตกรรมทุกสองเดือน ตรวจสุขภาพจิตทุกสามเดือน ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช เก้าสิบสี่ ราย นอกจากนี้ยังมีการรักษาด้วยระบบเทเลเมดิซิน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ มีการตรวจสุขภาพผู้ต้องขังที่ปฏิบัติงานสูทกรรมปีละครั้ง ตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร และสารคลอรีนในน้ำดื่มทุกสี่เดือน โอกาสนี้ได้ตรวจเยี่ยมแดนหญิง ซึ่งมีห้องแม่และเด็ก มีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์หนึ่งราย ไม่มีเด็กติดผู้ต้องขัง ช่วงบ่ายได้ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ณ โรงพยาบาลตรัง อำเภอเมืองตรัง ซึ่งโรงพยาบาลให้บริการตรวจรักษาด้วยระบบเทเลเมดิซิน เป็นการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพของผู้ต้องขัง ซึ่งผู้ต้องขัง ซึ่งผู้ต้องขังไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้าไปรักษาในโรงพยาบาล โดยสามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์ และแพทย์เฉพาะทางได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นโรคทั่วไป จิตเวช และเหตุฉุกเฉินต่างๆ แพทย์สามารถวินิจฉัยโรคเบื้องต้น ทำให้ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาทันท่วงที ภายในโรงพยาบาลมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับผู้ต้องขังป่วยจำนวนหนึ่งห้อง รองรับสามเตียง ขณะนี้ไม่มีผู้ต้องขังพักรักษา และมีห้องพักสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมจำนวนหนึ่งห้อง